ไม่จำเป็นที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือรวยก่อน แล้วคุณถึงจะมีความสุขณัฏฐ์ขอยืนยันค่ะ ว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง เราไม่จำเป็นที่จะต้องรวยก่อน หรือประสบความสำเร็จก่อน และเราถึงจะมีความสุขได้ ความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ถูกส่งทอดต่อๆกันมาว่า ถ้าคุณรวยแล้ว คุณประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว คุณถึงจะมีความสุขในชีวิตได้ ณัฏฐ์ขอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความจริง หลายครั้งที่มีคนมาดูดวง ลูกค้าหลายๆท่านเป็นคนที่รวยแล้วค่ะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความสุขนะคะ ทุกคนล้วนมีปัญหาเป็นของตัวเองค่ะ ทุกคนล้วนมีเรื่องที่เราจะต้องรู้สึกไม่สบายใจ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่ทุกคนจะต้องเจอค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ณัฏฐ์อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าในขณะที่เรากำลังสร้างอาชีพ สร้างตัวเอง เพื่อรายได้ที่เราต้องการ เพื่อชื่อเสียงที่เราต้องการ หน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งการตั้งเป้าหมายต่างๆ เพื่อให้ถึงความสำเร็จที่เราปรารถนา การที่เราตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในระหว่างทางนั้นแหละ ที่คุณสามารถที่จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน จริงๆแล้วการใช้ชีวิตของคนเราในทุกๆวัน สามารถหาความสุขได้จากสิ่งรอบๆตัวเรา รวมไปถึงสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ เพียงแค่วันนี้เรากินข้าวอร่อย ได้ดูหนังที่เราชื่นชอบ ได้ไปทำบุญในที่ที่เราอยากไป เราได้อยู่กับคนที่เรารัก เราได้เลี้ยงสุนัข หรือแม้กระทั่งเราได้ให้สิ่งดีกับใครบางคน เรื่องเหล่านี้มันคือความสุขที่เกิดขึ้นได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรวยหรือมีความสุขค่ะ คนที่รวยแล้วไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความสุขแล้วนะคะ คนที่มีความสุขแล้วคือคนที่รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราพอใจแล้วเราจะไม่สร้างประโยชน์ เราจะไม่พัฒนาตัวเองนะคะ เราพอใจในสิ่งที่เรามีในปัจจุบันค่ะ เรามีเท่านี้ เราพอใจในสิ่งที่เรามี แต่เราก็พยายามพัฒนาตัวเองให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ความทุกข์มีได้ก็หายทุกข์ได้ค่ะ ความสุขมีได้ก็หายสุขได้ การมีชื่อเสียงมีได้ก็ถูกคนนินทาว่าร้ายได้เช่นกันค่ะ ทุกอย่างล้วนอยู่ในโลกธรรม8ค่ะ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ สรรเสริญ นินทา เพราะทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรอยู่กับเราแน่นอนถาวร 100% แม้กระทั่งตัวเราค่ะ สุดท้ายเราเองก็ต้องตายเช่นกัน สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด สุดท้ายก็เสื่อมสลาย พังไป สูญไป ไม่มีอะไรเหลือค่ะ เหลือไว้ซึ่งความดีที่คุณได้ทำ และนี่คือเหตุผลที่ณัฏฐ์ขอยืนยันค่ะว่า ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรวย หรือประสบความสำเร็จก่อนแล้วคุณจะมีความสุข เพราะความสุขอยู่รอบๆตัวคุณค่ะ แค่ใจคุณพอ นั่นแหละค่ะ คุณก็มีความสุขแล้วค่ะ และนี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ